หากนึกถึงจังหวัดท่องเที่ยวที่เป็นจุดหมายหลักอันดับต้นๆของประเทศไทยคงหนีไม่พ้นจังหวัดเชียงใหม่ ที่ที่มีครบทุกสิ่งในแบบที่ต้องการทั้งดอยสวยทะเลหมอกงามๆน้ำตกชั้นยอดและเมืองเก่าที่น่าค้นหา แต่ถ้าจะให้อัปเดตทั้งหมดเดือนหนึ่งก็น่าจะยังเที่ยวไม่หมดจริงไหมครับท่านผู้ชม เอาเป็นว่าทริปนี้เราจะไปเที่ยวกันที่เชียงดาวเมืองคองแม่แตงแม่ริมสะเมิงและเมืองเก่าเชียงใหม่ในแบบฉบับ2ล้อคู่ใจ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องกันไว้ด้วยนะครับ พร้อมแล้วก็ออกเดินทางไปพร้อมกันนะครับ เราออกเดินทางจากกรุงเทพกันตั้งแต่เช้าจุดหมายปลายทางคือจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งอยู่ห่างออกไปประมาณ700กิโลเมตร โดยตั้งใจไว้ว่าจะขอนอนกันที่ตัวเมืองก่อนสักหนึ่งคืนเพื่อทำในสิ่งที่พวกเราไม่เคยได้ทำนั่นก็คือเที่ยวตัวเมืองเชียงใหม่ยามค่ำคืน สวัสดีนะครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง goganguar นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็น EP แรกแล้วกันยังไม่เข้าสู่ Big Trip 17 นะครับตอนนี้คือผมอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับมา standby รอเพื่อนๆกันนะครับตอนนี้อยู่กันในตัวเมืองนะครับพักกันที่บริเวณแถวๆประตูท่าแพนะครับเป็นรีสอร์ทเล็กๆเป็นเกสต์เฮาส์เล็กๆแห่งหนึ่งนะครับที่อยู่ใกล้ๆกับประตูท่าแพในเมืองเชียงใหม่เลยนะครับ เรามาก็คือตอนนี้ก็คือเราออกเดินทางมาตั้งแต่เมื่อคืนนะ กับชุดแรกพูดง่ายๆคือเกือบทั้งคณะวันนี้มาเกือบหมดแล้วนะครับ แล้วก็กระจายกันอยู่ตามรอบๆมุมเมืองต่างๆนะครับก็จะมีตามมาอีก2คันนะครับซึ่งน่าจะถึงประมาณพรุ่งนี้นะครับก็คือจ่าบูกับเจ้าแม็กนั่นเองนะครับนี่ครับชมหน้าของ นักเดินทางกลุ่มแรกนะครับ <laughs> ดูครับ มาปาร์ตี้ริมสระน้ำนะครับวันนี้ที่พัก
ถึงตีนึงเอ้ย
เป็นไงที่พักคืนแรกเราเป็นไงเซอร์ไพรส์ป่ะ เซอร์ไพรส์มากแล้วนี้200คนละ200รวมแล้วห้องละ400 บาท อาจจะมีสระว่ายน้ำนะครับแล้วก็กลางคืนอาจจะมีรำไทยโชว์หน้าเตียง อ่ะโอเคที่ผมมาก่อนจริงๆแล้วไม่ใช่อะไรผมอยากจะมาเที่ยวที่ตัวเมืองเชียงใหม่นะครับเพราะว่ายังไม่เคยเที่ยวกลางคืนในเขตตัวเมืองเชียงใหม่เลยเดี๋ยววันนี้กลางคืนเราจะไปตะลุยกินนะครับในตัวเมืองเชียงใหม่ยามค่ำคืนจะคอยติดตามนะครับทั้งที่กินและก็ที่เที่ยวพรุ่งนี้ตอนเช้านะครับว่ามีที่ไหนบ้างที่อยู่ในเขตตัวเมืองเชียงใหม่ชิคๆในสไตล์แบบ goganguar นะครับ แล้วเจอกันครับ นะครับ เรากำลังจะออกจาก ที่พักแฟลตทหาร
แฟดนางรำครับแฟดนางรำ
นี่ก็จะไป
พูดไป
เราจะไปหาอะไรกินกันที่ในตัวเมืองเชียงใหม่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าเราจะไปที่ไหนกัน
คมมาก คมมากอ่ะ
เอาว่าจะไปที่คลองแม่ข่าก่อนนะครับคิดว่าแสงตอนนี้น่ากำลังจะแบบ สลัวสลัวแล้วก็ เขาน่าจะเปิดไฟสวยงามแล้วแหละ ป่านนี้เนาะ ไปเดี๋ยวเราไปดูกัน ของแม่ข่าครับอยู่หลังที่พักเรานี่เองครับ ไม่ไกลครับประมาณไม่ถึง300-400 เมตร ไปครับ คนบานเลย สำหรับค่ำคืนนี้ plan ที่มีในหัวคร่าวๆก็คือจะหาถนนคนเดินสักแห่งจากนั้นก็จะหากินสตรีทฟู้ดรอบๆเกาะเมืองเชียงใหม่แต่ละร้านจะเด็ดขนาดไหนโปรดติดตามนะครับ บรรยากาศนะครับก็ คล้ายที่ไหนพี่เอ
ฮะไทยญี่ปุ่นเลย
คล้ายญี่ปุ่นเลยเนาะ
อ่า
ผมว่า feel แม่งได้เหมือนกันนะ feel แม่งเหมือนกันนะ วันนี้มันเป็นวันธรรมดานะแต่ร้านก็เปิดเยอะอยู่นะครับ สวยอยู่เขาทำแบบปรับปรุงแล้วก็พัฒนาให้มัน
เออ
นี่อย่างเงี้ยมันดีนะ
เป็นแหล่งท่องเที่ยว
แต่ กรุงเทพมันนะก็มีนะเอ้ยกรุงเทพก็มีนะแต่เอ้ยที่หอยหลอดเอ้ย
คลององอ่าง
ใช่ป่ะ
คลององอ่างหรืออะไรสักอย่างในกรุงเทพอ่ะเป็นคล้ายๆ
ใช่ไหม ที่
ทำแบบเนี้ย
คลองถมอ่ะ
ใช่ใช่คลององอ่างคลององอ่าง
เออครับคลอง
เนี่ย feel
เหรอมีด้วยเหรอ
มี
ร้านมันจะแบบเห็นปะ
เออน่าไปว่ะ
feel แบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นญี่ปุ่นอ่ะ
feel ญี่ปุ่นญี่ปุ่น feel ญี่ปุ่น
นะ ดูแบบน่ารักน่ารักลำธารไหลผ่านอะไรเงี้ย
น่ารักน่ารักอีไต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 
คลิปกูจะโดนแบนก็เพราะอย่างเงี้ย
เอาเหรอ
คือทำให้มันเป็นแบบเขาเรียกว่ามินิมอลนะ
มินิมอลสไตล์ญี่ปุ่น
น่ารักน่ารัก สไตล์ญี่ปุ่น คนมาเดินก็หน้าตาสไตล์ญี่ปุ่นเท่านั้นเลย
อืม
<laughs> อันนี้ก็ลุงญี่ปุ่นคนเนี้ย
น้ำมะพร้าวสด
แต่ตรงไหนนี่เหรอ
บรรยากาศดีนะ
อืมบรรยากาศดีเนาะ
เขาทำดีนะ
ใช่ทำดี
น่ามาเดินเที่ยว ถ้าถนนคนเดินวันธรรมดาถนนคนเดินเขาปิดใช่ไหมครับเราก็มาที่นี่ได้ ก็เปรียบเสมือนถนนคนเดินอีกแห่งแล้วกัน เนาะเขาเรียกว่าเป็นถนนคนเดินอีกแห่งเลย
อืม
ในเขตตัวเมืองเชียงใหม่นะครับ คนเยอะนะครับเฉพาะนี่ไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์นะครับแต่ว่ามันเป็นช่วงเทศกาลนะ ก็คนก็หนาแน่นพอสมควรนะครับ มาเดินกันได้ครับผมว่ามากลางคืนก็ได้อีกอารมณ์หนึ่งหรือจะมาแบบถ่ายรูปชิลๆกลางวันก็ได้
สวย อ๋อเนี่ยลาบบัง
อันนี้ก็จะเป็นอีกร้านหนึ่งนะครับ ที่จะมาชิม อีกที่หนึ่งก็คือร้านนี่ครับลาบบังเกอร์ มีชื่ออยู่นะครับที่นี่เรื่องลาบเรื่องอาหารอีสานเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับว่าเป็นยังไง ครับผมอยู่ครับ แก้วครับ อย่างละ20ละลายหายเกลี้ยงหมดเลยนะครับ
นี่นายกินไก่เนี่ย
อืมอร่อยอยู่พี่
ก็ถือว่ารสชาติดีอยู่นะครับเป็น ผมไม่เคยกินพวกลาบทางเหนือนะ ถือว่าแปลกดี โดยเฉพาะอะไรนะซ่า
ซ่า
ซ่าเนื้อดิบซ่าเนื้อสุกรสชาติมันแปลกดีอะไม่เคยกินแบบนี้นะ
เนื้อ สุก
อร่อยมาก ใครมาก็อย่าลืมมาชิมนะครับลาบบังเกอร์คุ้มครับ แล้วก็ไปร้านอื่นต่อครับไป
เยียบโอ้ หมดไหม
ตอนนี้ผมมาอยู่ตรงบริเวณ แถวแถวย่านตลาดประตูช้างเผือกนะครับ โอ้โหตรงนี้เราบอกเลยว่าสตรีทฟู้ดที่นี่ ละลานตามากๆเลย มันมีทุกอย่างมันน่ากินหมดทุกร้านเลย
น่ากินอ่ะ อยากกินหมดทุกร้าน
อยากกินหมดทุกร้านเลยแต่บางอย่างเราก็กินไม่ได้นะครับ แต่คิดว่า เดี๋ยวลองไปเดินหาดูก่อนว่าจะกินอะไร
เป็ดย่าง
เป็ดย่างก่อนนะครับไป
อุ้ย บัวลอยมันเต็มเลยอ่ะ ต่อคิวกันแน่นเลยอ่ะ
โอ้โหทุกคน ดูร้านบัวลอยครับ <laughs> ร้านบัวลอยดูร้านบัวลอย ขนมหวานบัวลอย น่ากินมากเลย โอ้คนเพียบเลยอ่ะ คนต่อคิวกันบานเลย ท้ายแถวอยู่นู่น คิวยาวไปท้ายนู่นน่ะ
เออรอบัวลอยนะเนี่ย ไม่ใช่ร้านข้างหน้านะรอบัวลอย
อือหือ
แม่เขา ทำไมไม่อ่านไว้อ่าน
ทำไม่ไหว <laughs> ของเยอะอ่ะเราไปหาอะไรกินข้างในก่อนดีกว่า เดี๋ยวไปดูเป็ดย่างครับเป็ดย่างช้างเผือก ที่ตั้งใจจะมาไปดูกันครับ ย่านนี้คนเยอะเนาะ ของกินเยอะมากเลย
เป็นแบบ local อะนะสตรีทฟู้ดอะ
ดูดิทุกคน
นั่งรอคิวเพียบ
ตรงนู้นดิ นั่งรอคิวกันแบบโอ้โหมหาศาลอะคนเยอะมากอะ แต่ละร้านนี่น่ากินทั้งนั้นเลยเดี๋ยวเราตามเก็บให้หมดเลยนะ <laughs> โอเคครับพี่ไก่
ใช่
ตามเก็บให้หมด
กินอย่างละนิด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 
อย่าถ้วยอย่าถ้วยแต่จะต่อคิวไหวหรือเปล่านี่แหละ
ที่แห้งก๋วยเตี๋ยวปลาเกาเหลา
น่ากินน่ากิน ตอนนี้ก็ให้เพื่อนๆแยกกันไปนะครับคนละร้านสองร้าน เพราะว่าแต่ละคนก็อาจจะอยากกินอะไรไม่เหมือนกันเนาะ แบ่งๆกันไป สุดท้ายมันรวมกันที่ร้านเป็ดหมดเลยนะ ใช่ เพราะอะไรอ่ะเพราะว่าตรงนู้นมันไม่มีที่นั่งนะครับแล้วก็คนค่อนข้างเยอะ ก็เลยมาเริ่มสตาร์ทกันร้านเป็ดก่อน หน้าตาน่าทานมากนะ
รสชาติไม่เคยกิน
ข้าวเป็ดย่างกับบะหมี่
เป็ดย่างนี้ใส่มันหมูด้วยนะ
เป็ดย่างแห้งนะ เอาใหม่ครับ
ต้องปรุง
อ๋อโอเค ก็ น่ากินมากเลยครับตรงนี้ข้าวหน้าเป็ดย่าง
ต่อกันได้
กับตัว
ได้ครับขยับหน่อยก็ได้
บะหมี่
ยอด
ผมไม่รอแล้วผมลุยเลยแล้วกัน โรตีเปล่าโรตี นี่ตบท้ายเอาโรตีตบท้ายเอา นี่ครับทุกคน
แน่นท้องหมดแล้ว
บะหมี่เป็ดเนื้อแน่นๆยุ่ยๆหอม
น้ำเป็ดอร่อย อร่อยมากเลย
คำแรกติดใจคำต่อไปติดเข้าไปในความทรงจำเลยนะเนี่ยต้องยอมรับเลยนะครับว่านี่คือเป็ดย่างที่อร่อยที่สุดตั้งแต่เคยกินมาเลยนะครับจากบะหมี่ก็ต่อด้วยข้าวหน้าเป็ดเบิ้ลไปเลยครับ2จานจากนั้นก็ไปยืนรอโรตีป้าเดต่ออีก1ชั่วโมงซึ่งสุดท้ายก็ไม่ได้กินนะครับ และตบท้ายค่ำคืนนี้กันที่ประตูท่าแพที่วันนี้ดูเหมือนจะมีการจัดงานฉลองปีใหม่กันนะครับ แสงสีนี้จัดเต็มสมกับเป็นแลนด์มาร์คของตัวเมืองเชียงใหม่จริงๆเลยล่ะครับ อันนี้เป็นประตูท่าแพนะครับ เป็นประตูที่ เป็นแลนด์มาร์คของเชียงใหม่แล้วกัน ถ้าเกิดใครมาที่เนี่ยก็ต้องมาแวะถ่ายรูปเช็คอินกันที่นี่ แต่ว่ากลางคืนน่าจะไม่ค่อยสวยเหมือนกลางวันเท่าไหร่นะ มันน่าจะแบบดูแบบอีก feel นึงอะคนละ feel ลองพามาดูพรุ่งนี้เช้าดีกว่า เพราะว่าตอนคืนเนี่ยใครอยากมาก็มาถ่ายได้นะครับเขาจะมีไฟมีอะไรประดับเหมือน
ตรงไฟอ่ะสวย
เป็นคริสต์มาสเป็นปีใหม่
ไฟสีฟ้า
New Year อะไรเงี้ย ก็สวยไปอีกแบบครับ แต่ผมว่าผมชอบตอนกลางวันมากกว่า นะ จะมีนกมีอะไรด้วย เดี๋ยวเรามาดูพรุ่งนี้เช้าอีกทีหนึ่ง นะครับ เช้านี้อยู่ที่ประตูท่าแพนะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คของคนที่มาเชียงใหม่ จะต้องมาเยือนนะครับ ก็ถือว่าเป็นจุดถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งแล้วกันที่ สวยงามนะครับ มีเอกลักษณ์ก็คือเนี่ยประตูที่เป็นประตูลักษณะประตูป้อมเมืองเก่า
ประตูน้ำครับ
ประตูน้ำ <laughs> แล้วก็เป็นลักษณะเป็นเนี่ยพวกนกพวกไอ้นกพิราบพวกเนี้ย นักท่องเที่ยวก็จะมาถ่ายรูปกับพวกมันเยอะนะครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ที่นี่ตอนนี้คือช่วงปีใหม่เนี่ยเขาจะมีการจัดงานนะครับ เป็นลักษณะเป็นแสงสี เป็นไฟคล้ายๆประดับประดาเหมือนงานคริสต์มาสอะไรพวกนี้ ถ้าตอนคืนเนี่ยถ่ายรูปสวยนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนผมมาดูแล้วก็ถือว่าใช้ได้พอสมควรเลยนะครับ วันนี้อากาศถือว่าดีมากๆนะครับ 19 องศาที่ตัวเมืองเชียงใหม่ เดี๋ยวสำหรับวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะเที่ยวในตัวเมืองเชียงใหม่ก่อนตอนเช้านะครับ จากนั้นนะครับ วันนี้จุดหมายปลายทางของเราก็คือที่ เมืองคองที่อำเภอเชียงดาวนะครับ เราจะไปกางเต็นท์กันที่บริเวณริมน้ำเมืองคองนะครับ เดี๋ยวคอยติดตามนะครับว่าวันนี้จะเป็นยังไง แล้วเจอกัน เช้านี้นะครับเราก็จะไปเที่ยวกันที่ วัดต่างๆที่อยู่ในเขตเกาะเมืองนะครับ ว่า มีความเป็นมาประวัติอะไรยังไงบ้างคือ แน่นอนเลยคือเก่านะครับ วัดที่อยู่ในเขตเกาะเมืองเนี่ยเก่าแน่นอน อายุก็น่าจะอยู่ประมาณสัก500 ถึง 700 ปีนะครับ ก็คือช่วงต้นของการสร้างเมืองเชียงใหม่เลยนะครับ เรามาดูแผนทัวร์เมืองของผมกันหน่อยนะครับ เริ่มต้นจากประตูท่าแพนะครับ ก็จะลงไปที่วัดศรีสุพรรณก่อนนะครับ จากนั้นนะครับก็จะขึ้นมาที่วัดเจดีย์หลวง ไปต่อที่วัดเชียงมั่น และจบสุดท้ายที่วัดพระสิงห์ครับ จะสวยงามและน่ารู้แค่ไหน ไปรับชมพร้อมกันนะครับ
โอ้ยอันนู้นก็มีเงินด้วยอ่ะ
นี่นะครับก็จะเป็นจุดแรกที่มาทัวร์กันตอนเช้านะครับ ตรงนี้ชื่อว่าวัดศรีสุพรรณนะครับ
สวยมาก
สวยมากครับ มีโบสถ์นะครับที่เป็นสีทองนะครับ แล้วก็โบสถ์ที่เป็นเงินนะครับ ทั้งหลังเลยนะ สวยมากครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นจุดที่มีข่าวว่าเจดีย์เขาถล่มอะฮะด้านหลังนะ ที่เป็นกรุแตกอะนี่ครับ แล้วเช้านี้ก็คือยังไม่มีคนเลยนะ
สวยมากเลยอะ
ก็จะมีคนมาทำบุญอะไรกันพวกนี้นะครับโอ้เดี๋ยวพาไปดูบริเวณรอบๆครับ สวยครับ
วัดศรีสุพรรณหรือที่ชาวต่างชาติรู้จักกันในชื่อ Silver Temple นะครับ เป็นวัดที่มีพระอุโบสถสร้างจากเงินเป็นแห่งแรกของโลกเลยนะครับ ทั้งนี้นะครับก็เพื่อต่อยอดและอนุรักษ์เครื่องเงินของชุมชนวัวลายครับที่เป็นหัตถกรรมเครื่องเงินที่มีชื่อเสียงของจังหวัดเชียงใหม่นั่นเอง ประวัติการสร้างมีอายุยาวนานมากกว่า 500 ปีเชียวนะครับ มีบันทึกและจารึกโดยสรุปได้ว่าสร้างขึ้นในสมัยของพระเจ้าสิริธรรมจักรพรรดิหรือพญาแก้วครับ เป็นกษัตริย์พระองค์ที่ 11 แห่งราชวงศ์มังลาย ในปีพุทธศักราช 2043 ครับ และได้ถูกบูรณะทำนุบำรุงรักษาเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน
อันนี้ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งนี่จะเป็นโบสถ์ที่เป็น น่าจะเป็นหลังแรกหลังเก่าหรือเปล่าครับ ไม่แน่ใจเหมือนกัน เป็นลักษณะสีทอง สีแดง นะครับ ก็จะอยู่คู่กันกับตัวที่เป็นโบสถ์สแตนเลสโบสถ์เงินนะครับ สวยนะครับ เป็นศิลปะแบบล้านนาที่ ละเอียดมากๆเลยนะครับ เดี๋ยววัดต่อไปเราจะเข้าไปในโซนส่วนเกาะเมืองนะครับ ไปครับ ไปดูกันต่อ
มะม่วงปลอมไว้ เอามะม่วงมาห้อย
สวัสดีครับ จอดได้ไหมครับพี่ วนนี่นะพี่
ขอบคุณค่ะ
นี่นะครับทุกคน อันนี้คือวัดเจดีย์หลวงนะครับ ที่อยู่ใน อำเภอเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ ไม่ใช่อำเภอเชียงใหม่
อำเภอเชียงใหม่
เป็นวัดใหญ่นะ เป็นวัดอารามหลวง อายุการสร้างจะอยู่ประมาณ600 ปี นะครับ สร้างประมาณพุทธศักราช 1,900 กว่าๆนะครับ ก็น่าจะร่วมสมัยกับ อยุธยาตอนต้นนะครับ ด้านบนตอนนี้ปิดขึ้นไม่ได้นะครับ ก็จะสามารถ ชมได้เฉพาะที่อยู่ด้านล่างเท่านั้น โอ้โห อลังการมากๆครับทุกคน
กว่าจะสร้างได้นี่ต้องสุดยอดเลย
แดดมาก
วัดเจดีย์หลวงวรวิหารหรือวัดโชติการามวิหารเป็นอีกหนึ่งวัดที่มีอายุเก่าแก่มากเลยนะครับในเมืองเชียงใหม่โดยมีบันทึกไว้ว่าถูกสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยพญาแสนเมืองมาพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 7 แห่งราชวงศ์มังรายแต่ทว่าสร้างไม่ทันแล้วเสร็จพระองค์ก็ทรงเสด็จสวรรคตเสียก่อนนะครับต่อมาพระราชินีผู้เป็นอัครมเหสีของพระองค์จึงได้โปรดให้ทำยอดพระธาตุเจดีย์หลวงและก่อสร้างต่อจนแล้วเสร็จนะครับและได้มีการทำนุบำรุงรักษาเรื่อยมาจนถึงปีพุทธศักราช 2088 นะครับซึ่งเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ในเมืองเชียงใหม่จึงทำให้ยอดพระเจดีย์ได้หักพังทลายลงมาและหลังจากนั้นนะครับพระเจดีย์หลวงก็ถูกทิ้งให้ร้างมานานกว่า 400 ปีจนเริ่มมาบูรณะปฏิสังขรณ์กันใหม่ในช่วงปลายของพุทธศตวรรษที่ 24 นี้เองนะครับ
เนี่ย
อ๋อ
ตรงเนี้ยคือหายไปหมดเลยช้างตรงเนี้ยหายหมดเลย
ใช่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 เนี่ยมันจะมีคล้ายๆเป็นเหล็กอยู่นะ ทุกคนเห็นไหมครับมันจะมีช้างนะครับอยู่รอบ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 ๆฐานเจดีย์อ่ะ แต่บางส่วนอ่ะคือน่าจะผุพังแล้วก็
ใช่
ทลายลงไปหมดนะครับ
ก็เลยเหลือ
ฝั่งนี้ยังเห็นอยู่สองสามตัวนะ
ดูก่อนว่ามีกี่ตัว
ไม่รู้ผมเรียกถูกหรือเปล่า
เชือกเขาเรียกเชือก
เชือกใช่ไหมเชือกก็เป็นช้างเป็นดินี่ช้างปั้น
ฮะ
เออ ฝั่งนี้ก็ยังพอมีเห็นอยู่
มี มี พอมีช้างอยู่
ฝั่งทางด้านทิศตะวันออกนะครับ ก็ฝั่งนี้จะมีอยู่หลายเชือกอยู่สมบูรณ์อยู่นะ
ยังสมบูรณ์อยู่ อันยังสมนี่ไงนะช้าง
มีเพียบเลย
มีอะไร มีเยอะเพราะว่าช้างมีเยอะแต่หายหมด
ใช่ หายหมดโอ้ฝั่งนี้สวยว่ะ
อ๋ออ๋อนี่ตรงนี้มันไม่มีเนาะตรง
อ่าใช่
เออ
นี้ก็หาย
คือช้างอาจจะมีรอบรอบหมดเลยอ่ะ
เออ
ถือว่า unseen <laughs> สำหรับเรานะครับก็เดี๋ยวจะไปต่อกันวัดที่3นะครับ ก็จะเป็นชื่อวัดว่าวัดเชียงมั่นนะครับ วัดเชียงมั่นนะอยู่ใกล้ๆกันบริเวณแถวๆนี้แหละไปครับ ห้ามจอดรถทุกชนิด
ก็คล้ายๆกันเนาะ วัดอะ วัดเมื่อกี้อลังมาก
วัดนี้สะอาดกว่า ดูลื่นตาดีนะครับ
ร่มรื่น มีต้นไม้เยอะ ว่าจะ
อันนี้น่าจะเป็น เจดีย์
วัดอะไรนะเนี่ย
องค์ที่ วัดเชียงมั่น อันนี้น่าจะเป็นเจดีย์ที่เขามาสร้างแล้วก็บูรณะนะครับ
วัดเชียงมั่นถือเป็นวัดที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานมากๆเลยนะครับ ตามจารึกระบุเอาไว้ว่าถูกสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยเริ่มก่อสร้างเมืองเชียงใหม่เชียวนะครับ โดยผู้ที่สร้างนั้นก็คือพญามังราย พระมหากษัตริย์พระองค์แรกนะครับ ต้นราชวงศ์มังราย พระองค์ได้ทรงสร้างไว้เป็นที่ประทับชั่วคราวนะครับ เพื่อควบคุมงานการก่อสร้างเมืองเชียงใหม่ และเมื่อแล้วเสร็จก็ได้โปรดให้ก่อเจดีย์ไว้ตรงที่หอนอนบ้านเชียงมั่น และให้ชื่อว่าวัดเชียงมั่น วัดเชียงมั่นจึงนับเป็นพระอารามหลวงแห่งแรกของเชียงใหม่ด้วยนะครับ 700 ปีสำหรับที่นี่ไม่ธรรมดาเลยนะครับ
ก็ถือว่าร่มรื่นมากๆนะครับกับวัดแห่งนี้วัดเชียงมั่น ซึ่งแต่เดิมเนี่ย รู้แล้วว่าตอนนี้คือมันคืออะไรนะครับก็คือเป็นพระราชวังเก่านะครับคือจริงๆแล้วคือที่เนี่ยเป็นที่ประทับของพญามังรายสมัยตอนที่ จะเข้ามาสร้างเมืองเชียงใหม่นะครับ เป็นพระราชวังนั่นเอง นะ เก่าแก่มากครับ700 ปี อันนี้นะครับก็ จะเป็น อันนี้นะครับโอ้โหลำโพง อันนี้นะครับจะเป็น
ไม่ได้
มีงานก็ไม่บอกหลวงพ่อ นะครับทุกคนตรงนี้จะเป็นวัดที่4นะครับที่อยู่ในตัวเมืองของเชียงใหม่นะครับ อันนี้ชื่อว่าวัดพระสิงห์นะครับเป็นพระอารามหลวงนะครับ ก็ ถือว่าเก่าแก่ไหมก็เก่าแก่นะครับสร้างมาตั้งแต่สมัย พญาผายูนะครับ ของราชวงศ์มังรายนะครับก็เก่านะ 600-700 ปีนี้เก่ามากเลยนะแต่ว่าคือที่นี่เขาพัฒนาแล้วไง มีการบูรณะปฏิสังขรณ์นะครับมันก็เลย สิ่งที่มันเก่าๆเนี่ยมันก็เลยถูกครอบไปด้วยของใหม่ๆที่เขาบำรุงรักษาไป นะครับมีทั้งเจดีย์มีทั้งพระอุโบสถเก่าๆนะครับ สวยงามครับสวยมากเหมือนกันอีกแห่งหนึ่งเลยแล้วกันเป็นหนึ่งใน4วัดที่แนะนำให้มาครับที่อยู่ในตัวเมืองเชียงใหม่
สวยมาก สวยทุกวัดเลย
ใช่แล้ว
วัดพระสิงห์วรมหาวิหารหรือที่เรียกสั้นๆกันว่าวัดพระสิงห์เป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดวรมหาวิหารสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ.
1888 โดยพญาผายู ซึ่งเป็นกษัตริย์เชียงใหม่รัชกาลที่ 5 แห่งราชวงศ์มังราย เมื่อเสร็จเรียบร้อยทรงตั้งชื่อว่าวัดลีเชียงพระ และต่อมาในสมัยพญาแสนเมืองมาขึ้นครองเวียงเชียงใหม่ โปรดให้อัญเชิญพระพุทธสิหิงค์มาจากเมืองเชียงราย มาประดิษฐาน จึงได้มีการเปลี่ยนชื่อวัดเป็นวัดพระสิงห์นั่นเอง และนี่คือจุดเช็คอินของ goganguar ในตัวเมืองเชียงใหม่ทริปนี้ครับ ทั้งที่กินที่เที่ยวแบบครบรสเต็มอิ่มกันแบบไม่คาดคิดเลยนะครับ นี่สินะครับเสน่ห์ของเมืองเชียงใหม่ที่หลายๆคนชอบกัน ซึ่งผมก็ชักจะเริ่มชอบแล้วล่ะสิ คงต้องหาโอกาสมากันอีกสักครั้งนะครับสำหรับตัวเมืองเชียงใหม่
นะครับก็สำหรับคลิปแรกนี้นะครับก็คงจะจบเพียงเท่านี้นะครับกับการทัวร์อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นที่กินแล้วก็ที่เที่ยวยามเช้านะครับสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นการเดินทาง Big Trip 17 ของจริงแล้วนะครับก็จะสมทบกับสมาชิกทั้งหมดที่มาพร้อมกัน Big Trip 17 ครับกับเมืองคองเชียงดาวแล้วเจอกัน
เที่ยวเมืองไทยยังมีอีกมากมายต่อให้พวกมึงตายก็ยังไปไม่หมดให้กูตายดีกว่าจะไม่ได้ขี่รถเที่ยวแม่งให้หมดพวกเรา goganguar